อ้าวได้เวลาแล้วพี่น้องมามามาครับผมสวัสดีครับคุณนายแม่ครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
ครัวลำเพลิน
จวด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 ครับ สวัสดีครับป้าหน่อยครับผม
มาแล้วเด้อฮอดยามแล้วเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้มีเมนูพิเศษอร่อยมากเลย
ได้เวลาจวดจ้านะครับ
ได้เวลากินข้าวอ้างอีกแล้ว
ดูซิว่าอะไรเมนู
อืม
ได้เวลากินข้าวอ้างพี่น้องแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
มาเด้ออยากนะบ่บัดนี้
แซ่
อืม
บแซ่บพี่น้อง
อืมอืม
แซ่บอีหลี
แซ่บค่ะแซ่บแน่
บ่ทันกินแซ่บเลยเด้
มาเด้อมาเด้อ
โอ้
มาพี่น้องมา
ชอบนัวจริงพี่น้องครับตักมาแม่นหน่อยอีหลีเด้อสิ
ชอบนัว ชอบนัวจริงๆ
อืมมาเลยพี่น้องครับ
บ่นัวหรอกเพราะว่าใส่
ข้อยปลาแดกบองข้อยก็บ่มักเลยข้อยมักแจ่วแบบนี้
เออ
เพราะว่าปลาแดกมันมีปลาร้าเนาะ มันมีปลาร้ามันเลยเป็นบ่เข้าใจคือกันว่า
อืม อืม
กินแล้วมันสิเป็นจั่งใด
ลาหน่อยตั้งอืม
เมนูอะไรครับป้าหน่อย
นะคะ
อะไร
แกงเผ็ดค่ะ แกงไก่ใส่มะเขือ
แกง แกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือเอ
จ้ะ
อ
อืมแซ่บบ่แซ่บเนาะ
ก็นั่งไกลกันเลย นั่งนั่งตรงนั้นน่ะนั่งโต๊ะนั้นน่ะ
อืมอืม
รสชาติอร่อย
อืม
เอารสชาตินี้แหละอร่อย
น่ะแก้วน่ะอืมแก้วอร่อยเห็นบ่น่ะ
อืม
เปรี้ยวนิดนึง
เออน้องสองเพียงดี
อืม
มะเขือพวง เมนูพิเศษ ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่งพี่น้องค่ะ
อืม
เราบ่ค่อยกินอัน
ปีกายยังบ่ได้เฮ็ดจักเที่ย
มันเขา
เราบ่ค่อยบ่มักแกงเผ็ดปานใดเราบ่มักอาหารไทย
อืม
อืม
เขียวหวานยิ่งไม่ชอบเลย
เรามักอาหารลาวๆ
อืมมันตู่มันสิมักแกงเขียวหวานแกงจั่งซี้ล่ะ
อืมอืมคือกิ้งนี่คุณน่ะ
อืม
มันมันแล้ว
มื้อนี้อาหารคือกิ้งขุนมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม
อืม
อร่อยมากเลยแซ่บกว่าอยู่
อืม
โอ้
ร้านอีก
อืม
วันนี้ป้าหน่อยตื่นเช้าเลยวันนี้ไม่กินข้าวนำได้มัน
อร่อยมากเอาหิวข้าวย่างลงเลยลงเลยมาเลย
อืม
โอ้แซ่บแซ่บ
อ้าย
อันนี้กระชายใส่จังหน่อยนั่นน่ะ
ถ้วย ถ้วย
ใช่
มันยำกระชาย
บางใหญ่พี่น้องครับ
มันขาดกระชายแหม
จังสิโอ้สุดยอด
เออ
อืมทำมา
ว่าจะไปซื้อให้อยู่
อืม
เนาะโอกาสหน้าถ้าจะทำปีหน้าเนาะ
แต่พริกแกงเรามันหอมแล้วเพราะเราตำใหม่
อืม
อืมทำไว้วันหลังก็ตำอย่างนี้แหละ
อร่อย
ถ้ามันนี้มันจะไม่หอม
ส่วนมากวันนี้แม่ก็จะชอบกินผัก
อืม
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 อืมแซ่บไหมเขา
ครับอืมชอบผัก
อืม
แกงกะทิพะนะพี่น้องข่อยบ่มักดอกกะทิกะเทอะ
อืม ใส่เพราะเป็นอันนั้นชื่อเนาะ
อืม
อืม
ใส่เพราะว่าเป็นกะทิซื่อ
อืม
เอ้า
เพื่อนบ่ใส่หลาย
คุณได้แม่
อืม
วันที่ยี่สิบสี่คือว่าจะไปธุระแสวันที่ยี่สิบสี่นะครับเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนบอกไว้จั่งซี้ดอกจักสิไปบ่ไปคันไปก็จั่งเห็นบ่ไปก็แล้วไป
เราไปซื้อบ่ครับ อืม เราไปธุระบ่ครับ
อืม เออนุ่มโจเพิ่นชวนแม่ไว้ว่าซั่น
อืม
ไปบ่ล่ะไปบ่ล่ะว่าซั่น
อืม
อีหลาก็ไปนำเด้อีหลาก็สิไปพะนะก็เลยเออ
เออ
พอดีอยากไปทำ YouTube อยากไปถ่ายคลิปด้วย
เออ
เห็นน้องเขามาอยากมา
น้องผู้หญิงอะ
แม่น
โอ้แต่แต่ไปผ่านมันก็ได้เยอะอะ
ได้ยินแฟนคลับ FC บ้านอีหลาอยากไปหายายอยู่พะนะ
เออ
แต่ว่าท่านมีเวลาซั่น
อืม
เออ
เออเว้าพื้นน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเด้บัดนี้
น้อยเนาะ
ครับ เนี่ยนี่นี่
เพราะว่า เราก็คิดฮอดอีหลาอยู่
อืม
ฝากความคิดฮอดไปฮอดอีหลาแหน่เด้อคุณย่าคิดฮอดอยู่
อืม
อันอีหลาก็ว่าได้ได้ยินแฟนคลับ FC เพิ่นว่าอีหลาก็คิดฮอดคุณย่าอยู่อยากมาอยู่พะนะแต่ว่าตอนนี้ยัง้ไม่ว่างพะนะ
โอ ครับผม
ว่าเด้
24เป็นไปได้ก็ค่อยไปเจอกันตัวครับ
FC ว่าเด้
ถ้าเราไปเลย
เบิ่งสิถ่ายบรรยากาศคันเห็นคุณย่าน่ะแล่นหาเลยคันเห็นคุณย่าแล่นหาทันทีเลย
อืมดีก็ให้เราอยู่
อืม
ดีก็ให้เราอยู่
เออ
อืม
เดี่ยว
อืม
ไปเพราะเราได้คิดไปยังเปิดหูเปิดตา
โอ้ ไปเบิ่งความสามารถของลูกชายคุณแม่เด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อครับ
อ่าดูวัดโจเขาบอกว่า
อยู่ในห้องประชุมอบรมมันคนละคนเด้
เขาชวนคุณแม่ไปอยู่วันที่ยี่สิบสี่เนี่ย
อืม
ชวนคุณแม่ไปฟัง
อืมไปแล้วเหรอคะคนคนว่าไปก็ไป
อืม
มีโอกาสวันนั้นเราจะว่างไหม
อืม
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 แม่น
ไปแต่มันเกิดอุบิเหตุ
อืม
แม่นอันเห็นก็ว่าแม่นคือว่า
ทำไปก็ได้ไป ถ้าเราไม่ว่างเราก็ไม่ได้ไปหมู่บ้านนี่พี่น้องหมู่บ้านนี่
ฝน
<coughs> บอสโจเพิ่นออกรถห้าคัน
โอ
หก้ล้อห้าคันให้คุณนายแม่ไปขึ้นหกคันกับรถแห่
ปลา
ไปเจิม ไปเจิมให้ไปเปิดโชคเปิดลาภ
ครับผม
ป้าโจว่าข่อยปวดขานี่รถมันขั้นสูง
เที่ยวเที่ยวขึ้นแต่รถบ่ครับ
เออมัน
รถสูงๆซะเนาะเออ
รถมันขั้นสูงไหมเอาข่อยมานอนเอาข่อยคือเป็นปวดปวดขาเนี่ย
อืม
เที่ยวขึ้นคันนี้ลงคันนี้ขึ้นคันนี้ลงคันนี้
เออ
เออ
เนาะมาลองเบิ่งแล้ว
เอาไปขึ้นรถซื่อๆกับปวดขามันปวดเงาขาเนี่ย
เออ
แต่มันยางขึ้นเด้
เพราะมันสูงรถสูง
อืม
รถกระบะของของของทีมไหนนะครับนี่วงสองบ่
วงสอง
วงสอง
โอ้ คันใหม่หมดเลยหกคัน
ออกใหม่หมดเลย
ไม่ต้องไปเอาคัน
ใช่
รถร่วมเนาะ
อืม คนที่มาสมัครก็เยอะอยู่นะรถร่วม แต่เขาไม่เอาเพราะว่าขาดมันหลายๆอย่าง
มัน
เขาเอาของเขาเอง
อืม
อืมเอาของของของอยู่มันสบายหาแต่คนขับ
เออ
หาแต่คนขับมาเขาก็มาสมัครเยอะอยู่เนี่ย
เออ
อืมช่วงนี้มันอึดงานเนาะ
ครับผม
งานมันอึดผู้ใดก็อยากมาสมัครมันมาหลังถึงเห็นรถใหม่แบบ
อืม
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 อันรถเก่าก็อยู่นู่นนู่นนี่นี่เดี๋ยวก็ซ่อมแน่เสียความรู้สึก
ก็เลยอยากครับ
แม่นครับ
อะไรก็ตามแต่คือเอารถใหม่ไปเลย
ไม่ทันการทำงานเด้อันตรายครับ
ใช่คุณแม่กลับไปเปิดให้เขา
รถใหม่จวดอย่างเดียว
อืม เปิดโชคเปิดลาภเพิ่นก็สิสำบายใจแล้วล่ะแม่ไปเฮ็ดให้
อืม
เออ
นอนหลับแล้วบ่
โชคช่วยพ่อแม่อวยพรพะนะอืมเพิ่นว่าก็แม่นอยู่เดะล่ะพี่
อืม
จะถืออันนี้จะโดนจะไดเนาะจะถือพ่อแม่
น้อง คัน
อืม
เว้าซื่อๆเด้อแม่นแม่นหยังก็ตามก็คือสู่อ่าพระอยู่ในบ้านบ่ได้ อะไรก็ตามแต่
อืม
บ่ได้ลบหลู่เลยเนาะ
ใช่
ได้ค่ะ
เว้าเรื่องบารมีเนาะ
ครับ
พ่อแม่
อืม อันถือถือคุณพระคุณเจ้า คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ไปไสมาไสก็บ่ตายเจริญตลอดเจริญตลอดเด้คุณไหนก็ตามแต่เด้อสิบอกให้นะ
อืม
ไปไสมาไสก็คิดฮอดเพิ่น
อืม
บ่แม่นว่า บ่ถือเดะเราต้องเฮ็ดให้มันนั่นมันสิเจริญก้าวหน้าเด้พี่น้องคะ
ไอ้สามกีบเรื่องของกระเทียม
โอ้มักช่วยนี่คุณนายแม่
ชอบใส่กระเทียมเยอะๆ เพราะว่าอะไร
มันเป็นยาบ่คุณนายแม่กระเทียม
มันดีเทียมนี่มันดี
อืม
กินแล้วมันจะเป็นยาแก้ความดันแก้เบาหวานแก้หลายๆโรค
ครับ
กินไปแล้วมันจะเป็นยา
อืม
แล้วเราบ่มีโรคมีภัย
อืม
เนี่ย คุณแม่ชอบกระเทียมมาแต่ไหนแต่ไรเลย
ครับ
กินแล้วไม่เป็นอะไร
อืม
นี่อันนี้ก็คือกันพี่น้องคะนี่อันนี้ก็สมุนไพรเด้นี่นี่
อืม
มะละขี้นก
มะระขี้นกบ่โอ้ยจวดเลยครับพี่น้องครับห่าลางคนก็มาขมจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
แล้วกินก็ยังมันบ่ขมนี่แหม
ขมอยู่แต่ว่ามัน ขมอยู่แต่ว่ามันก็แซ่บ
อืม อืมขม
แล้วกินก็ยังบ่ขมแล้วยำบุบๆ
ขม ขมเป็นยา
อืม
นัว
มันขมแบบแซ่บ
อืม
แต่กี้คุณนายแม่ก็บ่กินเดะ
อืมตับเอออืม
กินแล้วมันก็เป็นยาเรากินไป
แซ่บ
หม้อข้าวมาดู
อ้าว
อืม
โอ
เหลือแต่จานนึง
้ขี้แซ่บหมดจานหนึ่งแล้วนึกว่าอะไร
ตุ้ยจานสอง
มองหน้าลุงตู่แล้วมองหน้าอะไร มองหน้าไม่บอกเลยพูดประจา
ไม่
กินเลย
เคยบอกห้อย
มองหน้า
เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้หุงข้าวไง
ตีนเสือบอก เห็นจะบอกห้อยตีนเสือบ่บอกกันเนาะ
หมอเขาอยู่นี่เนาะแน่มึงหนาผู้นั่งใกล้หมอเขา
เออ เอา แล้วแม่
พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ ตอนนี้ตอนเช้านี้จะเริ่มอาหาร
อืม
อืม
เมืองคลิปหน้าเราจะได้หยังกินต่อไปว่าลำเพื่อนไม่ได้กิน
อืม
กับมวน
ครับ
ไม่แค่นั้น ไม่มีอะไรมากมาย เบื้องแรกกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะโลช่องครัวลำเพลิน
อืม
โอ้ดโพบักโมบักแตง
โพ โมแตงจวด
จวดจาด
จวดจาด
จาดฟาด
ฟาด
ฟาดบึ้ม
บึม
พันนะ
พะนะ
พะนา
เอามาโลดถอเอามาโลดถอเอามาโลดถอนี่เอามาโลดถอมาใส่
มาราธอนมาราธอน ครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า